大家好สวัสดีครับพบกับรายการจีนจำอวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกๆคนนะครับ รู้จักกับคำว่าช่วยด้วยในภาษาจีนนะครับ เวลาที่เรานะครับเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงนะครับ หรือว่ามีโจรขโมยขโจรวิ่งราวชิงทรัพย์นะครับ ไปเที่ยวเมืองจีนอย่างนี้นะครับ ก็โดนวิ่งราวโดนอะไรก็ตามแต่นะครับ หรือว่าเราตกในสถานการณ์อันตรายนะครับ สองพยางค์เท่านั้นนะครับ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยรอดพ้นจากพยานอันตรายนะครับ แค่พูดคำว่า จิ้วมิ่ง จิ้วมิ่งนะครับ นี่คำนี้นะครับ นี่ครับ จิ้วมิ่งนะครับคำนี้นะครับว่าช่วยด้วยนะครับ จิ้วมิ่งตะโกนดังๆเลยนะครับ จิ้วมิ่ง จิ้วมิ่งนะครับคำนี้นะครับว่าช่วยด้วยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เวลาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะครับ คนตกน้ำเรา ไฟไหม้บ้านอะไรอย่างนี้นะครับ รีบเปิดประตูหน้ารีบเปิดหน้าต่างนะครับ แล้วก็จิ้วมิ่งจิ้วมิ่งนะครับ คนจีนได้ยินเขาก็จะต้องรู้ทันทีนะครับ ว่าตอนนี้เรากำลังตกอยู่ในอันตรายต้องการความช่วยเหลือนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะครับ ผมมี สถานการณ์ตัวอย่างนะครับ เพื่อทำให้เราทุกๆคนเนี่ยเข้าใจความหมายแล้วก็จำคำศัพท์คำว่าจิ้วมิ่งช่วยด้วยได้ง่ายขึ้นนะครับ ไปพบกับสถานการณ์ตัวอย่างเลยครับ
老公啊！老公，在哪里？救命！救命！救命！
นั่นก็คือสถานการณ์ตัวอย่างนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับ คงจะเข้าใจคำศัพท์เพิ่มมาอีกหนึ่งคำนะครับคือว่าจิ้วมิ่งนะครับจิ้วมิ่งแปลว่าช่วยด้วยนะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับจิ้วมิ่งนะครับ ช่วยด้วยนะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ แต่ว่าอย่าใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าคำนี้เนี่ยถ้าพูดออกไปเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยตกอยู่ในอันตรายของแท้นะครับ ก็พบกับรายการจีนจำอวดได้ใหม่อีกครั้งนะครับ เพราะภาษาจีนไม่ใช่เรื่องยากครับ再见。